สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาตัดกิ่งพุทราเนาะ ซึ่งผมได้ลงคลิปไว้แต่หลายปีแล้วครับ ท่านสองต้นนี้ครับ เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ ก็เลยได้โอกาสมาตัดแต่งกิ่งนี่ครับ กิ่งก็จะประมาณนี้ครับ ตายแหล่บ่ตายแหล่ครับ แห้งครับ ท่านเดือนเมษาครับ ไม่เคยรดน้ำสักทีครับ รดตั้งแต่แรกๆ เลยนะครับเนาะ จะปลูกใหม่ๆ อยู่นะครับ จะประมาณนี้ครับ อีกครับ อีกต้นหนึ่งครับ มีสองต้นครับเนาะ ก็จะลองตัดเบิ่งครับ เพื่อให้เขาจะเจริญเติบโตใหม่เนาะ แตกยอดใหม่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นกรรไกรเนาะ กรรไกรกับเลื่อย นี่นะครับ สองอย่างนี้ครับ กรรไกรกับเลื่อยเนาะ ตัดแต่งกิ่งพุทรา ผมก็จะใส่เลื่อยเนาะ ใส่เลื่อยกับกรรไกรครับ ก็ต้องลิตัดกิ่งน้อยๆ ที่มันขวางออกก่อนเนาะ จึงจะใส่เลื่อยเนาะครับเนาะ กิ่งเล็กๆ ก็หนีบออกครับ นี่กิ่งใหญ่ๆ ก็ใส่เลื่อยเลยครับ แต่งให้มันเป็นหยังดีครับติ แต่งให้มันแตกใหม่นำเนาะ ตั้งแต่ผมติดตาเป็นต้นพุทรามานี่ครับ บ่เคยแต่งกิ่งจักเทื่อครับ ซึ่งมื้อนี้ มื้อวานนี้ฝนได้ตกนำเนาะ ก็ได้โอกาสเลยครับ นี่มาแต่งกิ่งเนาะครับเนาะ บ่หดน้ำก็ได้ครับ พุทรามันบ่ตายแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็บ่ได้หดน้ำจักเทื่อครับ ก็ได้หดแต่เริ่มต้นแรกๆ แล้วครับ หลังจากหั้นผมก็ปล่อยเนาะครับเนาะ ก่อนหน้านี้มันเป็นแปลงหญ้าเนาะครับ หม่องนี้ครับ นี่ด้านหลังผมนี่ครับ ยังมีหญ้าหลงเหลือครับเนาะ เป็นหญ้าอาราฟันกับเนเปียขาวนะครับเนาะ ผมนี่ตัดออกไปแล้วครับ จนแปลนนะครับ กับฝนก็ตกเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะตัดนะครับเนาะ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับเนาะ สองต้นนี่ ตอนที่ผมติดตาแล้วก็แกะเทปติดตานะครับเนาะ ซึ่ง FC ที่ติดตามผมอยู่อาจจะเห็นนะครับเนาะ ว่าผมเคยลงแล้วนะครับเนาะ ถ้ามันเลื่อยแล้วก็ถ้ามันแตกตาใหม่เนาะครับเนาะ จะได้กิ่งใหม่และลำต้นก็จะใหญ่เนาะครับเนาะ ถ้าเราบ่แต่งเลยมันก็จะรั้งอยู่นี่แหละครับ บ่ไปบ่มาเนาะครับเนาะ ตัดกิ่งเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่เนาะครับเนาะ ยอดสวยยอดงามครับ ส่วนกิ่งเนาะครับเนาะ ก็จะเอาไปเผาถิ่มหรือบ่ก็ไปถิ่มไกลๆ เนาะครับเนาะ เพราะว่าให้มันเปื่อยมันผุครับ เพราะว่ามันเป็นมีหนามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเด็กน้อยย่างมาหรือลูกหลานย่างมามันจะมาเหยียบเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัดออกให้เหลือแต่ตอนะครับเนาะ ให้เลยที่บริเวณที่เราติดตานะครับเนาะขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งครับนี่ครับที่ผมเอาไว้นี่ครับ ปกติเนาะครับเนาะต้นนี้ก็เอาไว้สัก2กิ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ กิ่งครับน้อยๆครับต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ครับประมาณนี้ กิ่งนี่ครับที่ผมตัดออกคือตอแท้ๆของเขาเลยนะครับเนาะ เหลือแต่ตอ ต้นไม้ก็ตัดครับ เพื่อเขาจะแตกกิ่งใหม่นะครับเนาะ แตกกิ่งแตกยอดใหม่จะได้แข็งแรงครับ ถ้าบ่ตัดมันก็จะลั่งนะครับเนาะนี่ครับ ต้นนี้ก็ จะเอาไว้2งาก็ได้นะครับเนาะนี่ครับ จะไว้2กิ่งก็ได้นะครับเนาะกิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่2กิ่ง อันนี้มัน งานบ่แข็งแรงครับเนาะผมก็เลยเอาไว้4งาก่อนครับเนาะนี่ครับกิ่งใหญ่2กิ่งครับเอาไว้ได้นะครับเนาะ ถ้ามันสมบูรณ์ครับแต่นี่มันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับผมก็เลยเอาไว้ทั้งเบิดทั้ง4งาเลยเนาะนี่ครับงาน้อยก็เอาไว้ครับ เพื่อว่าเวลาเขาแตกยอดมาแล้วนะครับเนาะผมก็จึงสิตัดออกภายหลังครับ จะเลือกอีกเทื่อนึงเนาะ ว่ามันจะดีหรือเปล่ากิ่งที่เราเอาไว้นะครับเนาะบางทีเขาไปไว้2กิ่งครับแล้ว กิ่งมันบ่สมบูรณ์ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะไปเผานะครับเนาะไปเผาไปทิ้งครับ มันบ่สมบูรณ์มันก็จะบ่ติดนะครับเนาะมันก็จะตายครับก็เลยเอาไว้ซะก่อนครับรอวันแตกยอดก่อนครับ